โอเคเพื่อนๆทุกคนและตอนนี้นะครับ ระบบเทรดก็ได้ทำการกลับมาแล้วเนาะแล้วเรานะครับทุกคนก็จะมาทำการใช้ไดโนเสาร์คอยาวนะครับ ทุกคนจำนวนห้าตัวนั่นเองนะ เดี๋ยวเราเอาพวกนี้ออกให้หมดก่อน ชึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย นี่เลยนะครับ พิมพ์ชื่อว่า brontosaurus ชึบ อ่านี่เลยนี่เลยแล้วก็มาวางเลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าวสี่ตัวแล้วอีกตัวหนึ่งอ๋ออยู่อีกตัวนี้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งทุกคนโอเคเพื่อนๆและตอนนี้ผมได้ทำการ นี่เอามาแล้วห้าตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโอ้แล้วตอนนี้ดูแรคคูน ดูแรคคูนมันก๊อปเพื่อนๆโอ้ my god <laughs> ก๊อปอะไรขนาดนั้นน่ะมาทุกคนแล้วตอนนี้ไข่ผมนะครับเตรียมฟักนะครับทุกคนก็ห้าฟองพอดีนะเรามาเริ่มจากสีฟ้ากันเพื่อนๆโอ้ผมรู้สึกว่ามันต้องใหญ่มากๆเลยนะครับทุกคนถ้าเรามีห้าตัวแบบนี้นะเราขอวางตัวนี้ไปหน่อยแล้วกันทุกคนอ่า ออสอ่ะมันชื่อว่าอะไรนะออสติกใช่ไหม เออแป๊บหนึ่งนะต้องเอาตัวใหญ่วาง อ่ะตัวนี้ตัวใหญ่ครับ แล้วก็ตัวนี้โอเคสองตัวนะครับเพื่อเพิ่มเลเวลนั่นเองนะครับมาเพื่อนๆเริ่มจากไข่นี้มันจะใหญ่ป่ะทุกคน ไหน ฟักมา โอ้ เฮ้ย มันใหญ่อยู่นะเพื่อนๆมันกี่กิโลอ่ะอันนี้เวลแปดนะครับ เวลแปด สามจุดแปดเจ็ดนะครับทุกคนเฮ้ยไม่ธรรมดานะเนี่ยแล้วก็ไข่อะไรดีวะ อ่าอันนี้ก่อนละกันอันหนึ่ง มา รอลุ้นครับรอลุ้น ปึ้งเฮ้ยโอ้โห นกกระจอกเทศใหญ่กว่าเดิมอีกเพื่อนๆใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่าเดิมอีกงั้นเราเอาอันเล็กออกก่อนนะ อันไหนเอ่ยอันเล็กอันนี้อันนี้ เฮ้ยอันเล็กปะวะ <laughs> อันเล็กปะวะ อันไหนอันเล็กวะเนี่ย อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้เท่าไหร่ สามกิโลอ่ะวางไปก่อน สองจุดสามสาม โอเค ใหญ่กว่าเดิมอยู่นะครับใหญ่กว่าเดิมเลยโอ้ my god โอ้ my god ขอใหญ่กว่านี้ได้ปะขอแบบใหญ่ๆกว่านี้เลยนะมารอดูกัน ฮึบฮึบฮึบเอาเป็นสีอันนี้ก่อนแล้วกัน มาครับ ลุ้น ลุ้นลุ้น ปัง โอ้โหมันมันไม่รู้ว่าใหญ่หรือไม่ใหญ่เพื่อนๆมันก็ตัวประมาณนี้ป่ะถ้าเปิดธรรมดาเนาะ ใช่ถ้าเปิดธรรมดาก็ตัวประมาณนี้ไหมหรือว่าเป็นเพราะมันหิววะความสามารถของมันนะอ่ะอ่านใหม่เมื่อเปิดไข่เมื่อเปิดจากฟองไข่ อ่า ห้าจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะจะทำให้ขนาดของ ในการเปิดใหญ่ขึ้นอ่าโบนัสนะครับสูงสุดก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อการเปิดไข่นั่นเองนะ อ๋อก็คือถ้าเราวางเยอะมันก็จะติดเยอะนั่นเองนะครับ โอเคมา หรือว่ามันต้องรอเดินมาตรงนี้ปะ <laughs> ไม่น่าเกี่ยวนะครับ มาเปิดเลยปุ้งคาปิบาร่าดีเพื่อนๆ เฮ้ยผมได้ใหญ่อยู่นะแต่มันไม่ได้ใหญ่มากเลยอะดิเพื่อนๆถูกไหม มันกี่กิโลนะ คาปิบาร่า สามจุดสองเจ็ด แต่เป็นเลเวลเจ็ดนะครับ อืม ก็ถือว่าใช้ได้นะ ไม่เร็วนะครับ มาฟองสุดท้าย bug egg เพื่อนๆ มาดูกันจะเป็นยังไง ฮุบ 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 มาครับ ป้อง โอ้โห ได้หมด แต่มันไม่ได้ใหญ่อะดิ เอ๊ะ มันต้องทำยังไงนะครับทุกคน ทุกคนใครรู้ความสามารถของตัวนี้ ช่วยบอกหน่อยว่า ถ้าเราวางเยอะมันเกี่ยวไหม แต่ผมคิดว่าน่าจะเกี่ยวนะ หรือเป็นเพราะห้าตัวมันไม่พอปะ แต่มันสูงสุดก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ใช่ไหม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าวางแปดตัวน่าจะคุ้มอยู่นะครับ แต่ว่าผมมีอยู่ห้าตัวสิ ใช่ ถ้าใครมีแปดตัวก็สามารถวางให้ครบแปดตัวนั่นเองนะ ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับ ชอบคลิปในวันนี้นะครับทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคน จะให้ผมรีวิวอะไรอีกก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ แล้วขอบอกก่อนว่าก่อนที่จะจบคลิปนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะทำการแจกเป็นตัวไดโนเสาร์คอยาวหนึ่งตัวนั่นเองนะ ให้เพื่อนๆนะครับ พิมพ์ชื่อไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับทุกคน ไหนเอ่ย เอาตัวไหนดีนะ เอาเป็นตัวเล็กๆแล้วกันทุกคน ตัวนี้นะครับ <laughs> ตัวเล็กๆด้วยนะ นี่เลย นี่เลย นี่นะครับทุกคน ถ้าใครอยากได้นะ พิมพ์ชื่อไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าเลย เดี๋ยวจะมาประกาศผลรางวัล